สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน ชิงถ้วยพระราชทานทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารประจำปีพุทธศักราช 2565 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ บริเวณแม่น้ำน่านเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือถือเป็นสนามแรกของสนามเทศบาลเมืองน่านในปีนี้ ท่านผู้มีเกียรติครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวเรือพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทุกภาคส่วนที่ร่วมกันประชาสัมพันธ์ประเพณีอันสวยสดงดงามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านดังคำขวัญที่ว่าแข่งเรือลือเลื่องเมืองงาช้างดำจิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้ง ในพิธีปิดการแข่งขันในครั้งนี้จะมีการมอบรางวัลในแต่ละประเภทการแข่งขันทั้งหมด5ประเภทด้วยกันที่ดำเนินการแข่งขันจนเป็นที่แล้วเสร็จไม่ว่าจะเป็นประเภทเรือใหญ่ประเภทเรือกลางประเภทเรือเล็กประเภทเรือแบบโบราณและเรือเอกลักษณ์น่าน5ประเภทด้วยกันนะครับขณะนี้ผู้แทนจากชาวเรือต่างๆที่ได้รับรางวัลพร้อมกันแล้วณบริเวณประรำพิธีกองอำนวยการขอต้อนรับท่านประธานในพิธีครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่อย่างเป็นทางการที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านท่านสุรพลเทียนสูตรพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านชิงถ้วยพระราชทานทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารประจำปี 2565 ได้กล่าวรายงานในพิธีปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านชิงถ้วยพระราชทานทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารต่อประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการ จังหวัดน่าน ท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ที่เคารพอย่างสูง กับผมในนามเทศบาลเมืองน่าน สมาคมเรือแข่งจังหวัดน่าน คณะกรรมการจัดงาน แขกผู้มีเกียรติ ฝีพายเรือแข่ง และประชาชนชาวจังหวัดน่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้โปรดให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน ชิงถ้วยพระราชทาน ทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในวันนี้ ขอเรียนเพื่อทราบว่า งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้ดำเนินการแข่งขันขึ้น ระหว่างวันที่ 10 และวันที่ 11 กันยายน 2565 ซึ่งในปีนี้มีเรือเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 40 ลำ แยกเป็นประเภทเรือใหญ่ จำนวน 4 ลำ ประเภทเรือกลาง 9 ลำ ประเภทเรือเล็กจำนวน 9 ลำ ประเภทเรือแบบโบราณจำนวน 4 ลำ และประเภทเรือเอกลักษณ์น่านจำนวน 14 ลำ บัดนี้ การดำเนินการแข่งขันได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้ว คณะฝีพายเรือแข่งได้แสดงออกถึงความสามารถอย่างเต็มที่ ทำให้บรรยากาศในการแข่งขันเกิดความสนุกสนาน สมัครสมานสามัคคี ด้วยมิตรไมตรีอันดียิ่ง เพื่อเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจของคณะฝีพายเรือแข่ง ที่ชนะการแข่งขัน กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้มอบถ้วยรางวัล เงินรางวัล และกล่าวให้โอวาทให้กับคณะเรือแข่ง ที่ชนะการแข่งขัน และทำพิธีปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน ชิงถ้วยพระราชทาน ทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร ประจำปีพุทธศักราช 2565 ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อที่จะมอบธงเกียรติยศรางวัลที่1และเงินรางวัลสำหรับการแข่งเรือในแต่ละประเภทครับ รางวัลที่1ประเภทเรือใหญ่ได้แก่เรือ นาวาผาสุกวัดสวนหอมครับขอเสียงปรบมือครับ ซึ่งรางวัลที่1ประเภทเรือใหญ่ จะได้รับเงินรางวัล 25,000 บาท ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และได้รับ ถ้วยรางวัลเกียรติยศด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเรือใหญ่นาวาผาสุกวัดสวนหอมครับ ลำดับต่อไปครับรางวัลที่1ประเภทเรือกลางได้แก่เรือป่วยจือน่านราชมงคลบ้านนาหนุน2 3วัดมิ่งเมืองครับ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้ให้เกียรติมอบรางวัล ที่1ประเภทต่างๆก็จะมีธง และ เงินรางวัลเกียรติยศนะครับ สำหรับรางวัลที่1ประเภทเรือกลางรางวัลเงินสด 20,000 บาทถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และธงเกียรติยศประจำการแข่งขันด้วยนะครับ ประเภทเรือเล็กครับรางวัลที่1เรือมินตยาบ้านนาหนุน23วัดมิ่งเมืองครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับรับรางวัลเงินสด 15,000 บาทถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและธงเกียรติยศประจำการแข่งขันในครั้งนี้กับประเภทเรือเล็กเรือมินตยาบ้านนาหนุน23วัดมิ่งเมืองครับ ลำดับต่อไปครับรางวัลที่1ประเภทเรือแบบโบราณได้แก่เรือเจ้าแม่สร้อยฟ้าวัดร้องตององค์การบริหารส่วนตำบลม่วงตึ๊ดครับ ซึ่งจะได้รับรางวัลเงินสด 20,000 บาทถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและธงเกียรติยศประจำรางวัลที่1ของประเภทเรือแบบโบราณครับ และถัดไปครับรางวัลที่1ประเภทเรือเอกลักษณ์น่านได้แก่เรือน่านศิลาทองบ้านผาขวางหมู่ที่4และหมู่ที่10รับรางวัลเงินสด 15,000 บาทถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและธงเกียรติยศประจำการแข่งขันในรางวัลที่1นี้ ขอบพระคุณท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านในช่วงนี้ครับและจากนี้ไปจะเป็นการมอบรางวัลอื่นๆถัดไปในแต่ละประเภท ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านท่านสุรพลเทียนสูตรได้มอบรางวัลที่2ประเภทเรือใหญ่ครับ รางวัลที่2ประเภทเรือใหญ่ได้แก่เรือภูพยัคฆ์บ้านป่าคาป่าสักครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับรางวัลที่2ประเภทเรือใหญ่ด้วยนะครับรับรางวัลเงินสด 20,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศของเทศบาลเมืองน่านนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านอนุวัฒน์เท้าเชียงอุปนายกสมาคมเรือแข่งจังหวัดน่านได้มอบรางวัลที่3ประเภทเรือใหญ่เป็นลำดับถัดไปนะครับ รางวัลที่3ประเภทเรือใหญ่ ได้แก่เรือ นางพญายอดขวัญบ้านดูเหนือพัฒนาหมู่12ครับ รับรางวัลเงินสด 10,000 บาทพร้อม รางวัลเกียรติยศจากเทศบาลเมืองน่านครับ ขอบพระคุณท่านอุปนายกสมาคมเรือแข่งจังหวัดน่านท่านอนุวัฒน์เท้าเชียงนะครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านประธานสภาเทศบาลเมืองน่านท่านวิจิตรชัยมงคล ได้มอบรางวัลที่4การแข่งขันประเภทเรือใหญ่ เป็นลำดับถัดไปนะครับ สำหรับรางวัลที่4การแข่งขันประเภทเรือใหญ่สนามเทศบาลเมืองน่านนัดเปิดสนามนี้นะครับได้แก่เรือเพชรภูกวงวัดดู่ใต้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองน่านท่านนกรสิริรัตน์พิริยะครับได้มอบรางวัลที่ ครับ ในการแข่งขันประเภทเรือใหญ่ขอแสดงความยินดีกับเพชรภูกวงวัดดู่ใต้ครับ ขอบพระคุณครับ จากนี้ไปจะเป็นการมอบรางวัลประเภทเรือกลางครับในรางวัลที่2ประเภทถ้วยกอและถ้วยขอเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญพันเอกนฤทธิ์ศักดิ์สุทธจันทร์ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่38ได้ให้เกียรติมอบรางวัลประเภทเรือกลางเป็นลำดับถัดไปครับ รางวัลที่2ประเภทเรือกลางได้แก่เรือสิงห์รัตนวัดร้องตอง ม่วงตึ๊ดครับ รับรางวัลเงินสด 15,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากเทศบาลเมืองน่าน รางวัลที่3ประเภท เรือกลางครับท่านผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่38จะกรุณาให้เกียรติมอบรางวัลต่อเนื่องนะครับ รางวัลที่3ได้แก่เรือสุชัยธรรมนันท์วัดพญาวัฒน์สำนักสงฆ์ธรรมชัยครับ รับรางวัลเงินสด 9,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศของเทศบาลเมืองน่าน รางวัลที่4ประเภทเรือกลางครับได้แก่เรือพรพญาแก้วบ้านธงน้อยหมู่3หมู่3และหมู่14นะครับ รับรางวัลเงินสด 8,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากสมาคมเรือแข่งจังหวัดน่าน ขอบพระคุณพันเอกนริศักดิ์สุทธจันทร์ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่38เป็นอย่างสูงครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านกรมประชาสัมพันธ์ท่านผู้อำนวยการกนกวรรณพดุงขันธ์ได้มอบรางวัลประเภทขอประเภทเรือกลางเป็นลำดับถัดไปครับ รางวัลที่1ประเภทขอเรือกลางได้แก่เรือ แม่สบายทองวัดกู่เซี่ยวครับ รับรางวัลเงินสด 7,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ และรางวัลต่อเนื่องครับรางวัลที่2ประเภทขอได้แก่เรือเจ้าหลวงพญาภู2วัดพญาภูครับ รับรางวัลเงินสด 6,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านท่านผู้อำนวยการกนกวรรณพดุงขันธ์ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณอัคราปวนสิงห์ ผู้จัดการไทยวัสดุสาขาน่านได้มอบรางวัลที่3ที่4เป็นลำดับถัดไปครับ รางวัลที่3ถ้วยขอของประเภทเรือกลางได้แก่เรือเจ้าแม่ประดู่เงินวัดดู่ใต้ครับ รับรางวัลเงินสด 5,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ รางวัลที่4ถ้วยขอประเภทเรือกลางได้แก่เรือฟ้าลั่นภูมินท่าลี่ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับรับรางวัลเงินสด 4,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ขอบพระคุณคุณอัคราปวนสิงห์ผู้จัดการไทยวัสดุสาขาน่านครับ ขอเรียนเชิญท่านคลังจังหวัดน่านท่านปฏิตาเลาหะพิบูลรัตนา ได้มอบรางวัลที่2รางวัลที่3ประเภทเรือเล็กเป็นลำดับถัดไปครับ รางวัลที่2ประเภทเล็กได้แก่เรือเทพจุฬารักษ์วัดแสงดาวครับ รับรางวัลเงินสด 12,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลที่3ประเภทเรือเล็กครับได้แก่เรือจิราพรทรัพย์ภูลทวีวัดม่วงตึ๊ดวัดเจดีวัดป่าหัดครับรับรางวัลเงินสด 8,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศจาก เมืองน่านนะครับ ขอบพระคุณท่านคลังจังหวัดน่านท่านปฏิตาเลาหะพิบูลรัตนาเป็นอย่างสูงครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาน่านท่านสายันชัยยศได้ให้เกียรติมอบรางวัลต่อไปนะครับนั่นคือรางวัลที่4ประเภทเรือเล็ก รางวัลที่4ประเภทเรือเล็กได้แก่เรือสิงห์น่านสาวสวยบ้านป่าคาป่าสักครับรับรางวัลเงินสด 7,000 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ ขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาน่านเป็นอย่างสูงครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านขนส่งจังหวัดน่านท่านสหชาติคำภูล ได้ให้เกียรติมอบรางวัลเป็นการต่อไปครับ รางวัลที่1ประเภทขอ ของประเภทเรือเล็กนะครับได้แก่เรือสาวน้อยนิลุบลวัดพญาวัฒน์นะครับรับรางวัลเงินสด 6,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลที่2ประเภทถ้วยขอของประเภทเรือเล็กนะครับขอแสดงความยินดีกับเรือขวัญธาราครับ รับรางวัลเงินสด 5,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ขอบพระคุณท่านขนส่งจังหวัดน่านท่านสหชาติคำคูณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลประเภทเรือแบบโบราณขอเรียนเชิญท่านโทรคมนาคมจังหวัดน่านท่านไพฑูรย์บุญญจันทร์ครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลประเภทเรือแบบโบราณ รางวัลที่2ครับได้แก่เรือเจ้าพ่อ สุขวัดสวนหอมครับ รับรางวัลเงินสด 15,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ และรางวัลต่อเนื่องนะครับรางวัลที่3ประเภทเรือแบบโบราณ ได้แก่เรือเจ้า พญา เรือเจ้ายอดฟ้าเรืองวัดกู่เซี่ยวเยาวชนเวียงสาครับรับรางวัลเงินสด 8,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ขอบพระคุณท่านโทรคมนาคมจังหวัดน่านท่าน บุญยจันทร์ ลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบรางวัลประเภท ไปลำดับถัดจากนี้ไปครับจะเป็นการมอบรางวัลประเภทเรือเอกลักษณ์น่านนะครับ ขอเรียนเชิญท่านวริศนันท์จันทรมนตรีผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างน่านได้มอบรางวัลเป็นลำดับถัดไปนะครับ สำหรับประเภทเรือเอกลักษณ์น่านรางวัลที่2ได้แก่เรือ เจ้าขุนปัวบ้านวังม่วงอำเภอปัวครับ รับรางวัลเงินสด 12,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านจะมอบรางวัลต่อเนื่องเลยนะครับ รางวัลที่ 3 ประเภทเรือเอกลักษณ์น่านได้แก่เรือเทพจอมหมอกจากบ้านน้ำเกียนนะครับรับรางวัลเงินสด 8,000 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ และรางวัลที่ 4 ประเภทเรือเอกลักษณ์น่านครับได้แก่เรือเพชรทรายทองบ้านอาหาม รับรางวัลเงินสด 7,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ซึ่งถ้วยรางวัลเกียรติยศนี้มาจาก2หน่วยงานหลักนั่นก็คือเทศบาลเมืองน่านและสมาคมเรือแข่งจังหวัดน่านขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวริศนันท์จันทรมนตรีผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านท่านพัฒนาไวลิมครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลประเภทขอของประเภทเรือเอกลักษณ์น่านเป็นการต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ รางวัลที่1ถ้วยขอประเภทเรือเอกลักษณ์น่านครับได้แก่เรืออินทรีทองวัดน้ำครกใหม่ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รับรางวัลเงินสด 6,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ รางวัลที่2ถ้วยขอประเภทเรือเอกลักษณ์น่านนะครับแม่คนสวยวัดธงหลวง รับรางวัลเงินสด 5,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากสมาคมเรือแข่งจังหวัดน่านครับ รางวัลที่3ถ้วยขอของประเภทเรือเอกลักษณ์น่านเจ้าแม่บุญเรียบวัดน้ำครกเก่าหมู่ 5 หมู่ 11 ขอเรียนเชิญครับรับรางวัลเงินสด 4,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ และรางวัลที่ 4ถ้วยขอประเภทเรือเอกลักษณ์น่านขอแสดงความยินดีกับเรือยอดขุนพลวัดพวงพยอมรับรางวัลเงินสด 3,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศ และนี่คือการมอบรางวัลทั้งหมดของงานแข่งเรือสนามเทศบาลเมืองน่าน ขอกราบเรียนเชิญท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวปราศัยและกรุณาให้เกียรติกล่าวปิดงานเป็นลำดับถัดไปครับ
กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่าน ทางท่าน ทีมงานของเทศบาลเมืองน่านท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองน่านทุกท่านครับ ท่านผู้แทนของ มณฑลทหารบกที่ 38 แล้วเรามีหัวหน้าส่วนราชการมากันวันนี้โอ้พร้อมพรั่งกันนะครับหลายท่านนะครับก็มีท่านคลังจังหวัดนะครับท่านผอ.สวท.ท่านผอ.วิไลสารพัดช่าง ท่าน หัวหน้าสถานีอุตุนะครับท่านขนส่งจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านโทรคมนาคมจังหวัดน่านนะครับ ในวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัด น่านท่านวิบูลย์แววบัณฑิตท่านมีภารกิจสำคัญที่กรุงเทพ นะจึงมอบหมายให้ผมครับชรงใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้มาร่วมในพิธีปิดในวันนี้แทนนะครับ ขออนุญาตอู้กำเมืองแล้วกันนะครับเนาะ ครับก็ รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเตือนนี้เป็นเตือนแรก นะที่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเนี่ย นะที่ได้มาพอการแข่งเรือที่มีสีสันนะแล้วก็มีความสวยงาม นะได้เห็น สีหน้าแววตา ของฝีพาย นะของกองเชียร์ นะแล้วก็ของทีมงานทุกคนเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกปลื้มใจอย่างนักเลยนะเห็นความมุ่งมั่น ของผู้คน แล้วก็กว่าที่เขาจะหันวันเนี้ย มันบัจใจแค่เกิดขึ้นวันนี้ นะเปิ้นซ่อมกันมาเมิน ตะกี้ผมถามนะ บางทีมซ่อมเดือนหนึ่งบางทีมบอก2 เดือนก็มี นะไอ้ตรงเนี้ยครับมันก็คือสิ่งที่มันสะท้อน ความเป็นตัวตนของคนเมืองน่านเขา การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมในชุมชนแล้วก็อยู่ใกล้น้ำนะอยู่กับสายน้ำของเขา นะเพราะการซ่อมตรงนี้เนี่ย มันใช้เวลาเมินแล้วก็มันก็ต้องมาอยู่รวมกัน มากินด้วยกันมากินนอนบางที่กินนอนด้วยกันเห็นว่าตะกอนที่บางเตื้อก็ไปกินไปนอนกันอยู่ในวัดเนี่ย นะครับก็เกิดการเรียนรู้เกิดการแลกเปลี่ยนเกิดการช่วยเหลือกันความมีน้ำจิตน้ำใจกันเนี่ยไอ้สิ่งนี้คือพื้นฐาน ความเป็นตัวตนของเมืองน่าน นะซึ่งผมคิดว่าที่อื่นเนี่ยเขาก็มีต่างกันออกไปเนาะแต่ที่น่านเนี่ยเขาก็มีบ่แป้ที่อื่นนะครับอันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีขนาดนักนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดี กับทีมที่ ได้ถ้วยรางวัล โดยเฉพาะทีมที่ได้ถ้วยพระราชทานนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุด ของทุกท่านของทุกทีมนะซึ่งจะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่จะแข่งขันต่อนะเขายังมีแหมเตื้อหนึ่งนะวันที่22 23นะครับก็ต้องถือว่าเป็นนัดปิดสนาม นะเป็นการฉลองกฐินนะครับนะก็เป็นสนามใหญ่ของจังหวัดแหมกำนะเขาจะเจอกันในนั่นแหมเตื้อหนึ่งนะครับส่วนทีมที่ยังไม่ได้ถ้วยในวันนี้ ท่านก็สามารถไปฝึกปรือไปซ้อมกันให้นักกว่านี้นะเพื่อมาชิงรางวัลได้ นะและขอขอบคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สุดเลยนะครับก็คือเทศบาลเมืองน่านนำโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่าน นะซึ่งกว่าจะเห็นในภาพวันนี้นะครับมันมีรายละเอียดมันมี ไอ้อย่างปลีกย่อยนักมากมาย นะกว่าจะเห็นสิ่งที่สวยงามในวันนี้นะครับมันบ่ใช่แค่อยู่ตรงนี้แล้วมันเกิดขึ้นได้เลยมันต้องอาศัยความทุ่มเทนะต้องอาศัยความเสียสละแล้วก็การนำ นะการนำที่ดี นะของผู้บริหารของเทศบาลนะในนามของจังหวัดน่านเองต้องขอขอบพระคุณตรงนี้ไว้หนักๆนะครับครับผมก็วันนี้ขณะนี้ก็ได้เวลาที่เหมาะสมแล้ว ผมครับขอร่วมกับทุกท่านนะขอปิด งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านชิงถ้วยพระราชทานณบัดนี้ครับและเจอกันใหม่นะครับวันที่22ตุลาครับสวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองน่านหัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อจะร่วมกันขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ในช่วงท้ายนี้ครับ ถวายความเคารพ แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทั้งหมด ต้อง
พุทธเจ้า โนพระภูมิ บุญญาดิเร เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระปุณหรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา พระประสงค์ใด น้อมสริต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะ ชัย ชัยโย
ขอบพระคุณครับ การดำเนินการแข่งขันถือเป็นที่สิ้นสุดสำเร็จตามวัตถุประสงค์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ